ครับสวัสดีครับ วันนี้ช่องหนึ่งเมืองเหนือครับ
ฮะ
วันนี้เราจะมา
เออว่ามาเล่นไหน
เจาะรูบั้งไฟหมื่นหรือว่าจีฮูบอกไฟหมื่นต่อจากคลิปที่แล้วที่เราอัดนะครับ เพื่อจะเตรียมตัว
ผู้ไทยผู้ไทยซ่าอยู่ผู้เดียวเขาเพียงงานเลย
ไปแข่งขัน บั้งไฟหมื่นที่วัดถ้ำผาปูน อำเภอพร้าว จังหวัดเชียงใหม่ครับ เดี๋ยวเรามาดูการ จีรูหรือว่าเจาะรูบอกไฟกันเลยครับ กำลังจะเอาบอกไฟขึ้นเพื่อเจาะรูนะครับ
ใช่
ขึ้นด้านข้างเลย
ให้มันกระป๋องก็ได้
ขึ้นสอดข้าง
รู้ใจกลาง เดี๋ยวเขากลางเอาสิ
นะครับค่ายฟ้ามงคลนะครับ เริ่มแล้วนะครับเริ่มเจาะรูแล้วครับ เขาเจาะแบบโบราณนะครับเจาะใช้มืออยู่นะครับเขาไม่ใช้เครื่องนะครับ
ไข่ใหม่ครับผม
ค่ายใหม่ครับค่ายน้องใหม่ครับค่ายฟ้ามงคล
โบถ้าสี่โลโลวะโลเนี่ย
เหนียว เนี่ย เครื่องอย่าง
เอา
บอกหนึ่งเขาจะใช้เวลากันเจาะรูกับประมาณบอกละสองชั่วโมงนะครับ
เริ่มมันนะลุงจานไอ้ลุงจานลุงบอล เริ่มมันละเข้า มันเล็กตีมัน
เขาเลิกกันหรอ
อืมเขา บอกบักเกิงละ แล้วสวัสดีทุกคน มาดีแล้ว
โอ้
หายได้หายแต่ไปไหนมา
ซากโควิดมาแล้วเรือ
ฮะ
ซากโควิดมาแล้ว
เป็นแล้วสบายใจแล้วครับ
ลุยฮะ
เป็นแล้วสบายใจไอ้ลุยนอน
ไอ้ลุยไอ้ลุยมันใจพอดีเนาะ มันม่วนอ่ะ
มันจะมาเป็นมันรู้เดี๋ยวเหรอ
เออ
วันนี้ยาวที่หนึ่งครับผม
มาเป็น
ครับตอนนี้เราถึงเฝ้าแล้วนะครับ เฝ้าออกแล้วนะครับ ถึงเฝ้าเรียบร้อย คนถอดเสื้อแล้วนะครับหอนแล้วนะครับ
ไม่เขาต้องซื้อของหรอก
เขาจีแบบโบราณนะครับ
ซื้อแล้วเขาไว้บ้านเลยเนี่ย
จีแบบโบราณ
ทีแบบดั้งเดิม
โดยไม่ต้องใช้เครื่องนะครับ ใช้คนทั้งนั้นนะครับ ค่ายฟ้ามงคล
ตัวปักเป็นเมียเนี่ย มันหล่มบน เออสวยบอกว่าเลย ถ้าฟันถ้าก็ลืมเบอร์มันลืม
วันแรงงานวันแรงงานไปมือ
อันนี้เขาเขาทำสองเล็กสุดท้ายนะครับเกือบจะสมบูรณ์แล้วนะครับการจีบ้องไฟ
ที่หนึ่ง
หมื่น ค่ายฟ้ามงคลนะครับ
บอกไฟน้อยที่สามสิบ
อันนี้
เออ
ขาหำสองเล็กสุดท้ายนะครับ
ฮะ มีหกทิพมีมีเม็ดเม็ดสาย
ที่บอกไฟ
เดี๋ยวให้มันอยู่ข้างนอก มัน เฮ้ยก็มีนะ ถ้าหาปูอยู่นี่แต่บนตี บนตี เออบนตีก็หนีได้หรือ
เหล็กสุดท้ายแล้วนะครับ เหล็กสุดท้ายของบอก แรกนะครับที่เราจีนะครับ
ความมงคล
เหล็กสุดท้ายแล้วนะครับ
ความ ความบอก เออบอกไฟอัน อัน ฟ้ามงคลอ่ะ และสุดท้ายนะครับเนี่ย
เหล็กสุดท้ายแล้วครับ
ค่ายฟ้ามงคลนะครับเนี่ย
หูหมอหูหมอขนาด
นะ เออ
หูหมอหูหมอ
ค่ายฟ้ามงคลนะครับ
แรก ที่เรา เจาะหรือว่าเราจีหูนะเสร็จแล้วนะครับ อันนี้รู ของบ้องไฟหมื่น บอกแรกของฟ้ามงคลนะครับ ที่สองนะครับกำลังขึ้น เจาะรูนะครับโดยลุงเชิดเนาะ ลุงเชิดครับ บอกที่สอง กำลังได้เหล็กแรกอยู่นะครับ
เสียงออกตัวเนาะ ครับ เสียงกัน
อ่าเจ้าของเล็กนะครับ เจ้าของเล็กจีซูนี้ครับ เพราะว่าเพื่อว่าทีเดสที่โลครับ
โอ้วี่กับลงเหงาก็โทษ นี่ไง หลักเขาบอก เงี้ยเงี้ยเงี้ย ที่หมดเลยนี่คือ ลายนี่บอกให้เข้าอ่ะ ลายหนึ่งบอกเข้าอ่ะ เนี่ยลายนี่ออกดี
บอกที่สอง เล็กสุดท้ายแล้วนะครับใกล้จะเสร็จแล้วครับบอกที่สอง ครับ วันนี้ที่เราเจาะรูบอกไฟ สองบอก ค่ายฟ้ามงคลครับตอนนี้เสร็จแล้วนะครับสองบอกเตรียมที่จะคาด วันนี้เสร็จสมบูรณ์ไปด้วยดีนะครับ ลองดูคลิปหน้าครับเราจะมามัดหรือว่าเราจะมาคาด วันนี้หนึ่งเมืองเหนือ ขอกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ